ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองเชียงกงวันนี้ก็เพลากระบะคนตามหาเยอะรีวิวเพลากระบะให้หน่อยช่วงนี้ ก็จัดให้ เอฟ ซี พร้อมแจ้งราคาแต่ละเส้นเลยนะครับแต่ละรุ่นเลย อันนี้เพลากระบะตัดออกจากรถคิดดูผมซื้อรถมาเยอะแค่ไหนตัดขนาดนี้ตัดเยอะมากนะ ของถอดทุกชิ้นนะครับของถอดจากรถทุกชิ้นเลยนะครับย้ำ เอฟ ซี ว่าถอดจากรถทุกชิ้น เรื่องราคาเรื่องอะไรบางทีผมเปิดราคาไปในคลิปอะบางทีราคาไม่โดนใจโทรมาคุยกับผมผมลดง่ายดีอยู่แล้วยิ่งคุยกันหน้าร้านยิ่งลดง่ายครับเรื่องราคา ลดง่ายมาก กองแรก พอบิ๊กเอ็มนะครับตระกูลนิสสันบิ๊กเอ็มทั้งหมดเลยนะเนี่ย บิ๊กเอ็ม มีหลายสิบเส้นนะครับมีหลายเกือบห้าสิบหกสิบเส้นเลยนะที่เรียงมาอยู่เนี่ยพอบิ๊กเอ็มนะครับนี่บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มนี่เป็นตับเป็นตับเป็นตับเลยนะ รถเทรลเลอร์สลี่เอาไปใส่รถอย่าพลาดนะครับช่วงนี้ มาแล้วพอบิ๊กเอ็ม พอบิ๊กเอ็มเส้นหนึ่งเริ่มต้นราคา สามพันห้าร้อย นะครับหรือ สามพันห้าร้อย บาท นี่พอบิ๊กเอ็มนะถ้าราคาไม่โดนใจโทรมาต่อรองกัน ยิ่งมาหาผมหน้าร้านผมยิ่งคุยง่ายนะนี่ถ้ามาแล้วผมนี่แถมเสื้อให้ด้วยเสื้อร้าน ป.รุ่งเรืองเชียงกง ยิ่งมาหน้าร้านผมนะเดี๋ยวแถมเสื้อให้ด้วยถ้าจะส่ง ลูกค้าซื้อเพลาเส้นหนึ่งผมก็จะแถมเสื้อให้ลูกค้าด้วยเสื้อทางร้านเรา นี่ พอบิ๊กเอ็ม สามพันห้าร้อย บาท ลูกค้าถามว่า สามพันห้าร้อย บาทได้อะไรบ้างได้แต่กระโปรงตีหรือว่าได้แต่เพลาคางซ้ายขวาลูกค้าจะได้ทั้งเส้นนะครับได้เต็มเส้นเลยพอบิ๊กเอ็มเนี้ยอย่างเงี้ยน็อตผมหาใส่ให้ครบนะครับใส่ให้ครบแบบเนี้ย ใส่ครบแบบเนี้ย ลูกค้าจะได้ทั้งเต็มเส้นเลยนะพอบิ๊กเอ็มเส้นหนึ่งราคา สามพันห้าร้อย บาท ถ้าสิบเส้นยี่สิบเส้นสามสิบเส้นสี่สิบเส้นขึ้น โทรมาคุยเลยครับผมยิ่งคุยง่ายนะเรื่องราคาเรื่องเพลา มานี่นะบิ๊กเอ็มไปแล้วกองแรกกองที่สอง อันนี้พอมิซูนะครับ มิซูมีทั้งไซโคนทั้งสตาร์ด้านะครับเพลามิซูไซโคนเส้นหนึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถ้าของสตาร์ด้าเส้นหนึ่ง สี่พัน บาท ราคาแพงโทรมาต่อรองกันถูกใจก็ลดให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมครับ บางทีผมเปิดราคาไปลูกค้าต่อเหมือนเดิมครับผมรู้อยู่ ไม่ต้องทำการยิ้มกันเลย <laughs> ว่าต้องมายิ้มกันในคลิปเลยเพิ่งในผมก็ลดให้อยู่แล้ว ผมเปิดราคาไปต้องลดให้ เอฟ ซี อยู่แล้วครับ ไซโคน สามพันห้าร้อย สตาร์ด้า สี่พัน เอาหลายเส้นคุยกันลดได้เยอะด้วย ลดได้เยอะด้วยยกแยกลดได้เยอะได้มากนี่บอกเลยว่าเพลา นี่ เพลาอีซูซุ ทั้งมังกรทั้ง เค บี ถ้าอีซูซุ เค บี เส้นหนึ่งก็เส้นหนึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ สามพัน บาทนะครับหกรูนะ หกรู ไซโคนหกรูบิ๊กเอ็มหกรู แต่เนี่ยเพลาอีเพลาอีซูซุมังกรอ่ะ เส้นหนึ่ง อยู่ สี่พัน บาท แต่ถ้าเป็นของ เค บี เส้นหนึ่ง สามพัน บาท นี่เขาว่าราคาไม่โดนใจพ่อค้าโดนใจ เอฟ ซี นี่ แต่ละเส้นนะครับ ถ้าถามว่าราคาผมเปิดไปผมลดได้อีกนะ ไม่ใช่ว่าผมเปิดราคานี้ผมไม่ลดเลย ผมลดให้ลูกค้าอีก ถูกใจโทรมาคุยกันเลย ผมต่อรองผมพูดง่ายเรื่องเรื่องการค้าขาย ไม่ใช่ว่าผมพูดราคานี้จะขายราคานี้เป็นไปไม่ได้ บางทีลูกค้าโทรมาหาผมอ่ะ เคยมีนะครับ เคยมีเจ้าหนึ่งเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง ลูกค้าเธอโทรมาซื้อรถกับผม โทรมาซื้อรถเลย ตอนนั้นรถผมขายอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาท ขายเต็มราคาด้วย ขายไปเต็มราคาปุ๊บลูกค้าไม่ต่อสักบาทเลย ผมบอกเฮีย เฮียไม่ต่อผมเลย ผมแถมแบตลูกใหม่ให้ลูกนึง ซื้อน้ำซื้ออะไรซื้อข้าวให้เขาอยู่แล้วแหละ ผมลดให้เขาอีกหนึ่งหมื่นบาท นี่รถคันหนึ่ง ลูกค้าไม่ต่อผมเลยจนผมต้องลดให้เขา นี่นะ ถามว่าเรื่องเพลาก็ลดได้ครับ อันนี้วอสู้ฟังซื้อดอก วอสู้ เอฟ ซี ฟัง นี่นะครับ เรื่องเพลาเส้นหนึ่งก็ถ้าเป็น เค บี ก็ สามพัน บาท ถ้าเป็นมังกรก็ สี่พัน บาท นี่นะครับ ราคาก็แตกต่างกันออกไป ส่วนนี่ ก็จะเป็นเพลาตระกูลโตโยต้า โตโยต้าก็จะมีถ้าเป็นพวกเมทีเอ็กเส้นหนึ่งสามพัน ถ้าเป็นพวกฮีโร่ไม้ย่องเส้นหนึ่ง เออ ถ้าเป็นเมทีเอ็กเส้นหนึ่งสามพันห้า ถ้าเป็นโตโยต้า พวก อ่าฮีโร่ไม้ย่องเส้นหนึ่งสามพัน เพลาห้ารูนะครับ เพลาห้ารู เพลาผมก็ มีพอให้ เอฟ ซี เลือก อันนี้แค่ ส่วนคร่าวๆนะ ของผมอีก เชื่อไหมเพลาเฉพาะเพลากระบะผมเนี่ย สี่ร้อยกว่าเส้นนะ เพลากระบะเส้นหนึ่งเนี่ย สี่ร้อยกว่ากับห้าร้อยเลยนะ ไม่เชื่อลองซื้อเหมาผมดู เดี๋ยวผมคัดให้สวยๆเลย นี่นะ เพลาก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ หลากหลายให้ เอฟ ซี เลือกหลากหลายเลย อ่ะ ย้ำกันอีกรอบนึงอีกทีนึงนะครับ ตระกูลโตโยต้าถ้าห้ารู สามพัน นะครับผม ถ้าเป็น ไมตี้ เอ็กซ์ สามพันห้า นี่ย้ำ เอฟ ซี เลย เพลาลูกค้าจะได้ครบหมดนะครับ ได้ทั้งเส้นเต็มๆเส้นเลยนะ ไม่ใช่ว่าได้แค่ลูกเฟืองท้ายนะ บางคน บางลูกค้า เอฟ ซี บางท่านถามว่า เพลาได้แต่ลูกเฟืองท้ายหรือเปล่าราคานี้ไม่ครับ ลูกค้าได้ทั้งเส้นเลย ผมให้ทั้งเส้นให้ทั้งหมดเลย ราคาโดนใจ เอฟ ซี แน่นอน นี่นะ นี่ เพลา เอ่อ เค บี หกรู เส้นหนึ่งสามพัน ถ้าเป็นที อาร์ ที อาร์ เส้นหนึ่งก็สี่พันนะครับ ถามว่า ที อาร์ เค บี แตกต่างกันยังไง นี่ ที อาร์ จะมีแง่งออกมาครับเนี่ย นี่จะมีแง่งออกมาสอง สองน็อตเนี่ยพุ่งขึ้นมา ถ้าเป็น เค บี ก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหม เค บี จะไม่มีแง่ง ที อาร์ จะมีแง่ง เห็นไหม นี่นะครับ ความแตกต่างของเพลาแต่ละเส้น บาง เอฟ ซี บางท่านเขาก็รู้แล้วแหละครับ บางที บางที เอฟ ซี บางท่านเขารู้ว่า ที อาร์ ยังไง เค บี ยังไง อันนี้ผมบอกให้ เอฟ ซี รู้คร่าวๆเฉยๆว่า มันแตกต่างกันอย่างไร ส่วนนี้ไซโคน ราคาที่แจ้งไซโคน สามพันห้าร้อย สตาร์ล่า สี่พัน นี่นะครับ ที่แจ้ง เอฟ ซี ไปแล้ว ส่วนนี้ก็ Big M ทั้งตับเลย ทั้งตับ Big M อยู่ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็น Frontier เส้นหนึ่งก็ สี่พัน บาท นี่ จัดให้เต็มชุดลูกค้าทุกชุดเลยนะครับ ลูกค้าได้ผมจัดให้เต็มชุดเลย ไม่ต้องถามว่าลดได้ไหมโทรมาถามผมผมลดให้อยู่แล้วครับ แต่มันจะแตกต่างกันที่เรื่องค่าจัดส่งนะครับ บางทีลูกค้าบางบางท่านน่ะอยู่ใกล้อยู่ไกล ค่าจัดส่งก็แตกต่างกันออกไป บางทีผมส่งต่อเดียวถึงลูกค้าเลย บางทีถ้าไม่ถึงลูกค้าก็ส่งไปสองต่อนะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านผมก็เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองเชียงกงด้วยนะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ขอบคุณ เอฟ ซี มากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ